มาแล้ววันนี้เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของชั่งดิจิตอลนะครับสำหรับคนที่ต้องการชั่งของเล็กๆน้อยๆนะฮะแล้วก็เหมาะและมีความแม่นยำราคาถูกแต่มีความแม่นยำนะครับวันนี้ใครสนใจก็กดที่ตะกร้าได้เลยนะครับก็เป็นชั่งที่มีคุณสมบัติสามารถใช้งานได้แบบตรงและใช้งานง่ายหน้าจอมีไฟเครื่องชั่งไปรษณีย์นะครับ และเครื่องสามารถใช้ทั้งถ่านนะฮะแล้วก็ใช้ทั้งหม้อนะครับ เสียบไฟปลั๊กเสียบไฟได้ราคาถูกครับแต่มีความแม่นยำในการชั่งมาก เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไง นี่ครับ นี่นะครับมีคู่มือมาให้เรียบร้อยหมดทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนี่ครับแล้วก็ มีสายชาร์จมาให้นะครับเป็นหน้าไฟจอ LED นะครับ ผมซื้อมาชั่งทีนี้เราก็มาดูเรามาเสียบไฟดู เสียบไฟตรงนี้ไฟขึ้น ครับพอเราเสียบไฟตรงนี้1 2 3เนี่ยไฟ LED ก็จะขึ้นนะฮะขึ้นจออย่างนี้ ทีนี้ผมสมมติผมจะชั่งอะไรสมมติผมจะชั่งหนังสือฟึบนั่นเขาก็จะขึ้น 0.2 80 กรัมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับชั่งแก้วกาแฟเลย นี่นั่นนะครับ 0.417 กรัมอย่างนี้ขายของไลฟ์สดนี่เราก็สามารถเอาไปชั่งได้นะฮะก่อนที่เราจะนำส่งนะครับไปรษณีย์นะครับโอเคฮะใครสนใจก็กดที่ตะกร้าได้เลยครับ